สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอในช่วงแรกของรายการเช่นเคยจะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพเพื่อที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นรู้ถึงวิธีการดูแลตนเองคนในครอบครัวและคนที่คุณรักให้มีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรคในขณะเดียวกันนะคะเราจะบอกถึงสัญญาณเตือนภัยสุขภาพด้วยมีอาการแบบนี้สัญญาณแบบนี้มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคอะไรแล้วควรต้องดูแลตนเองเป็นพิเศษแบบไหนติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ในช่วงคนทันโรคค่ะ
เจ็ด ประโยชน์ของการออกกำลังกายตอนเย็น เวลาอื่นไม่ว่างก็สุขภาพดีได้ การออกกำลังกายเป็นกิจกรรมสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ แต่หากช่วงเวลากลางวันที่สภาพอากาศร้อน และหลายคนมีเวลาน้อย อาจเปลี่ยนมาออกกำลังกายในตอนเย็น หรือตอนกลางคืน อาจเป็นทางเลือกที่ดี ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยบำรุงร่างกายและสุขภาพ ยังมีประโยชน์อีกมากมาย หนึ่ง ลดความเครียดและซึมเศร้าการออกกำลังกายตอนเย็น ช่วงเวลาเย็นจะช่วยควบคุมระดับฮอร์โมนความเครียด ซึ่งช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และเสริมสร้างความผ่อนคลายให้กับร่างกาย รวมถึงสามารถลดความเครียดและความซึมเศร้าได้ สอง เสริมสร้างการเผาผลาญพลังงาน การออกกำลังกายในตอนเย็นที่อากาศเย็นกว่าในช่วงกลางวัน อาจช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย ซึ่งช่วยลดน้ำหนักหรือรักษาน้ำหนักในระดับที่เหมาะสมได้ สาม เสริมสร้างการนอนหลับที่ดี กิจกรรมการออกกำลังกายในช่วงเย็นอาจส่งเสริมการนอนหลับที่ดีตามมา การควบคุมระดับฮอร์โมนเมลาโทนินที่เกิดขึ้นขณะการออกกำลังกายอาจช่วยปรับปรุงการนอนหลับให้ดีขึ้นได้ สี่ ลดความดันโลหิต กิจกรรมการออกกำลังกายช่วงเย็นอาจช่วยลดความดันโลหิต ซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคหัวใจและหลอดเลือด ห้า พัฒนาสมรรถภาพทางร่างกาย การออกกำลังกายในช่วงเย็น อากาศเย็นสามารถช่วยพัฒนาความแข็งแรงและสมรรถภาพทางกาย ช่วยให้ระบบหายใจ และช่วยให้หัวใจแข็งแรงได้ดียิ่งขึ้น หก ลดความเสี่ยงของโรคเบาหวานและโรคหัวใจ เจ็ด เสริมสร้างการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน การออกกำลังกายในตอนเย็นอาจช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ช่วยเสริมสร้างให้ความคล่องตัวและต้านทานโรคและเชื้อโรคได้ดียิ่งขึ้น